สวัสดีเรานักเล่นเกมมือถือทุกท่านนะครับพบกับทีมงาน Mustplay กันอีกครั้งในการ Review เกมเด่นเกมน่าเล่นประจำสัปดาห์นี้ หลังจากผ่านไปนะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์หวังว่าทุกท่านเนี่ยคงจะมีความสุขนะครับได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัว หรือว่าไปเที่ยวสังสรรค์ต่างจังหวัด กลับมาในคราวนี้นะครับคุณก็จะได้เล่นเกมมือถือที่เราเสนอแนะนำไปเนี่ยได้อย่างเต็มอิ่มเต็มที่กันเลยทีเดียว ในสัปดาห์นี้นะครับผมก็มีเกมมือถือน่าเล่นเกมหนึ่งนะครับผมมาแนะนำกัน ซึ่งบอกเลยว่าคอเกม MMORPG ที่เป็นของเวอร์ชัน PC เนี่ย จะต้องรู้จักเกมนี้แน่นอนครับกับโยกังนั่นเอง เกมโยกังเนี่ยเป็นเกมที่มีเสน่ห์แล้วก็มีความเด่นในเรื่องของธีมของเกมที่เป็นแบบกำลังภายในจีน แน่นอนว่า ใครๆก็ชอบ มาวันนี้ครับเกมนี้เนี่ยก็ถูกทำเป็นมือถือแล้วนะครับผมโดยใช้ชื่อว่า Yulgang Mobile ครับ ตัวเกม Yulgang Mobile ต้องบอกว่าเป็นเกมแนว MMORPG เหมือนกับของ PC เลยนะฮะ ก็มีความสนุกในรูปแบบของ PC คล้ายๆกันเพียงแต่ย่อส่วนลงมาให้มันอยู่ในเวอร์ชั่นมือถือนั่นเอง ทีนี้ เราก็มาดูกันครับว่าตัวเกมนี้เป็นยังไงกันบ้าง เริ่มต้นเนี่ยก็จะมีตัวละครเนี่ยให้เลือกอยู่ที่ 5 อาชีพด้วยกันนะครับ ก็จะมีสายแรกเลยคือสายดาบนะฮะ อันนี้คือสายกระบี่นะฮะ นี่สายอีกสายหนึ่งสายหอกสายทวนนะฮะ ส่วนอันนี้คือธนูครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือสายพัดนั่นเอง ถ้าใครเคยเล่นโยกังเวอร์ชัน PC มาก่อนก็จะรู้จักแล้วก็คุ้นกับอาชีพต่างๆ พวกนี้ทั้ง 5 อาชีพนี้ดีนะครับผม ในเกมนี้เนี่ยสามารถเปลี่ยนเพศได้ด้วย จะเป็นเพศชายเพศหญิงได้หมดเลยนะฮะ เอาละเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันสักตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวผมลองเล่นเป็นสายกระบี่ดูแล้วกัน เริ่มต้นมาก็ภาษาจีนยุบยับเลยนะฮะ สไตล์เกมเนี่ยก็จะเป็นแบบแนวเขาเรียกว่า MMO เลยครับ เดินได้อิสระมากนะฮะ สตาร์ทเริ่มต้นดูจาก interface เริ่มต้นเนี่ยก็จะมีสิ่งแรกที่เห็นเลยคือชื่อตัวละคร พลัง HP นะครับ พลังเลือด แล้วก็เลเวลนะฮะ ตาม skill เนี่ยก็จะมีบอกครับว่าเลเวลเท่าไหร่ถึงจะปลดล็อก skill เหล่านี้ได้ อย่างอันนี้เลเวล2เลเวล8เลเวล5เลเวล12นะฮะ จากที่ผมลองสัมผัสมา ตั้งแต่แรกนะครับ จนตอนนี้เลเวล10 แล้วนะฮะ ผ่านมาเลเวล10 แล้วเนี่ยก็
客官快里边请，
ลอง test ดูแล้ว
小店呢是要啥有啥。
ตัวเกมเนี่ย ถ้าปลดล็อกไปเรื่อยเนี่ย ตอนนี้ผมปลดล็อกไปเลเวล10 แล้ว อันนี้คือระบบ auto นะฮะ ที่เป็นรูปคอมนี่คือเป็นระบบ auto ในความเป็นจริงเราสามารถที่จะ ทำ quest ก็ได้ หรือว่าจะไปตีกับพวกนี้ก็ได้ครับ กด auto ปล่อยให้มันตีเอาเองก็ได้ได้เหมือนกัน ได้เหมือนกันหมด อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าพอหลังจากเราปลดล็อก อะไรไปแล้วบ้างเนี่ยเราได้เรียนรู้อะไรไปบ้างผมผ่านไป10เลเวลแล้วสิ่งแรกที่ผมเห็นเลยคือมีนกนะฮะมีนกเป็นสัตว์เลี้ยงนะฮะ ไว้สำหรับช่วยสู้ เลเวลนี้คืออะไรนี่คือปลดล็อกนะครับผมอย่างเลเวล10เนี่ยตะกี้ที่เพิ่งปลดล็อกไปคือได้ดาบได้กระบี่นะฮะอาวุธชิ้นใหม่ เลเวล20ปลดล็อกเนี่ยก็จะได้เป็นม้านะฮะ25เป็นกระบี่อีกแบบหนึ่ง มีเสือนะฮะ chapter 2ป่ะ dungeon ที่2น่าจะเสือนะฮะ39ก็ปลดล็อกน่าจะเป็นสำนักนะฮะอันนี้ ก็ประมาณนี้ อันนี้คือจะบอกว่าตารางปลดล็อกนะครับผมว่าสามารถ เลเวลเท่าไหร่ผ่านดันไหนปลดล็อกอะไรเนี่ยนะฮะอันนี้คือจะปลดล็อกให้ นี่ตีเหล็กนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนเมนูอื่นกันบ้าง อันนี้ ทำ quest แน่นอนผ่านสำเร็จก็ได้นะครับได้เหรียญได้ตำลึงนะฮะ ในการซื้อของ อันนี้คือตัว character เราครับผม ก็มีค่าสถานะบอกสัญลักษณ์ชัดเจนครับอันนี้คือโจมตีอันนี้คือป้องกันโจมตีไกลอะไรอย่างนี้นะฮะ พลังเลือดเราเท่าไหร่ก็บอกนะฮะอันนี้คืออาวุธที่เรามีอยู่อุปกรณ์ที่เรามีอยู่ ด้านนี้ ก็จะเป็นในส่วนของพวก สถานะพิเศษของอาวุธหรือเปล่ามีหยินหยางด้วยนะฮะซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะ อ่านจีนยากจริงๆนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นการจับคู่ของชุดอุปกรณ์ต่างๆว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะ ฉายาอันนี้แน่นอนมันต้องมีนะฮะอันนี้ skill นะครับก็สามารถอัพได้เช่นเดียวกัน ก็เวลาอัพก็ใช้เหรียญนะฮะเหรียญในการอัพ ครั้งเดียวได้เลย หรือจะอัพทีละครั้งก็ได้นะฮะแล้วแต่ได้เหมือนกัน และ skill ใหม่ๆเนี่ยก็จะปลดล็อกตามเลเวลอย่างอันนี้ก็เลเวล12ส่วนอันนี้ก็เลเวล20ประมาณนี้ นี่ครับสัตว์เลี้ยงอันนี้คือสัตว์เลี้ยงของเรานะครับมีสัตว์เลี้ยงมีทั้ง หนูเหรอ <laughs> น่าจะเป็นหนูนกอินทรีมังกรเสือ มีไก่ด้วย นะฮะนี่ก็เสือนะครับอันนี้ก็หมานะครับสุนัขเต่า ก็เลือกเอาสัตว์เลี้ยงที่ชอบนี่ก็เราเป็นอินทรีเรามีอินทรีนะฮะแล้วเราสามารถที่จะ เลี้ยงดูพัฒนาไอ้เจ้าอินทรีตัวนี้ให้ แข็งแกร่งขึ้นได้ด้วยมี skill บอกด้วยนะครับว่า skill อะไรบ้าง เนี่ยครับเลี้ยงมันอย่างเงี้ยฮะ เพิ่มความแข็งแกร่ง เริ่มต้นผมว่ายังไม่มีอะไรเยอะนะฮะเดี๋ยวลอง quest ต่อไปเรื่อยๆก่อนละกัน เบื้องต้นผมว่าทำ quest นี่แหละคือ ได้ EXP เยอะหน่อยนะฮะ แล้วก็มีของไว้ตั้งตัวเวลาไว้สำหรับซื้อของหรืออัปเกรดอะไรเงี้ยก็ ทำ quest อย่างเงี้ยครับตั้งตัวไป
中立区域玄博派，不要在这里引起混乱。
แป๊บๆเดี๋ยวเลเวลก็ขึ้นแล้วฮะเนี่ยขึ้นเลเวล12แล้วไวไหมไวมาก อัพ skill ฮะเรียบร้อย ก็ช่วงเบื้องต้นนะฮะยังไม่ทำอะไรก็ เก็บเลเวลนะครับโดยการรับ quest ไปก่อนได้เพราะว่าการรับ quest เนี่ยมันช่วยในเรื่องของประโยชน์ในการเก็บเลเวล ได้ EXP เยอะได้เงินเยอะได้ item ด้วยถือว่าดีครับ
正派的荣。
ต้องไปฆ่ามันใช่ไหมอ๋อต้องไปเก็บสมุนไพรโอเค ก็มี quest เก็บเกี่ยวนะฮะ quest เก็บเกี่ยว quest ล่าพวก monster ที่อยู่ในฉากต่างๆมีรองเท้าให้ใส่ฮะใส่ไป นี่ไงให้ล่าแล้ว เยอะ โหทีเดียว skill นี่ออก auto ให้นะฮะแล้วก็การโจมตีก็ auto ให้ด้วยใช้ได้ครับก็สะดวกดีแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบก็ปิด auto ได้เช่นกันแล้วก็บังคับเองได้แต่ว่าปัญหาในการบังคับเองมันจะมีอยู่อย่างหนึ่งคือเวลาเล็งมันเล็งลำบากครับ อาจจะเล็งยากนิดนึง อาจจะไม่ได้เป้าตามที่เราต้องการนะฮะ ขี่กระบี่เท่ๆหน่อยขี่ได้สั้นๆมากนะครับไม่ได้ยาวอะไรเลย เก็บปูนะฮะ ตาม quest มีของรางวัลบอกชัดเจนว่ารางวัลทำอะไรได้บ้าง ส่ง quest ไปหา NPC
身子松快了不少。
โอเคเนี่ยครับแป๊บเดียวเลเวล13แล้วไวมากใช้เวลาน่าจะไม่เกิน 15-20 นาทีครับได้ละเลเวล13ถ้าตาม quest แบบนี้ไปเรื่อยๆนะ รับรองครับเก็บเวลไว
我的皮鞭。
เนี่ย PK มาแล้วฮะระบบ PK ปลดล็อกแล้วนี่คือ PVP นะครับเนี่ยเดี๋ยวเราไปลองกันนะฮะ นี่ auto ได้ด้วยนะฮะ ก็ปล่อย auto ได้เลยครับ หรือว่าเราจะบังคับเองก็ได้แล้วแต่ อันนี้ผมปล่อย auto ไว้เลยนะฮะ เนี่ยครับนี่คือการ PK นะฮะ อ๋อแล้วเราต้องตีนกด้วยอ๋อเนี่ยครับอันดับก็จะขึ้นนะฮะแบบนี้ เรื่องของสไตล์เกมเนี่ยต้องบอกเลยว่า ตัวเกมเนี่ยมันมีทั้งระบบ quest มีทั้งระบบ MMORPG ซึ่งคนที่เล่น PC มาก็จะคุ้นกันดีนะครับสำหรับเกมนี้ว่า มันให้อิสระในการเก็บเลเวลหรือว่าการ หาของหรือโจมตี monster เนี่ยได้กว้างอยู่พอสมควร เนี่ยจะเดินไปไหนเนี่ยอิสระมากหรือถ้าเกิดว่าเราแบบเอ้ยเราไม่เน้น quest อะเราอยากเน้นตี monster ก็ตีได้เลยจะ auto จะ manual ก็ได้เนี่ยครับเรา auto แล้วตีได้เลย ก็ปล่อยให้มันทำงานไป แต่ค่า EXP ก็จะได้น้อยกว่าการรับ quest นะซึ่งเหมือนกับเรียกว่าสร้างความสมดุลให้กับเกมนะครับเพื่อที่ให้เกมเนี่ยไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันมากเกินไปอันนี้คือการตีบวกนะฮะก็ อาวุธก็จะบอกเลยครับว่าจากเดิมเลเวลนี้ค่า status เท่านี้ถ้าเกิดว่าเพิ่มไปเนี่ยก็จะได้อย่างนี้เกิดขึ้นมันก็จะต้องใช้หินอัปเกรดกับเงินนะครับในการตี แบบนี้ ไม่มีเปอร์เซ็นต์แตกหรืออะไรไม่มีนะอันนี้ นี่น่าจะเป็นโหมดอะไรสักอย่าง อันนี้เหมือนจะเป็นโหมด dungeon หรือเปล่า เพิ่งปลดล็อกเมื่อสักครู่นะฮะ ไหนลองดูซิ auto ได้นะครับอันนี้ ก็เหมือนจะเป็น dungeon นะฮะตี monster ให้หมดนะฮะ ตามที่กำหนด โอ้โหศัตรูมาเยอะ ผ่านแล้ว เนี่ยครับผ่านแล้วครับ ก็จะได้รางวัลตามนี้แล้วก็มีสุ่มด้วย ใช่ไหม จริงด้วยครับและสุ่มครั้งต่อไปก็อีก10ตำลึงนะฮะ เมื่อผ่านเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็ตามระดับเลยครับ ก็ใช้น่องไก่นะฮะในการเข้าไปนั่นเอง แล้วก็มีตั๋วให้ผ่านฟรีได้ด้วยนะฮะอันนี้ จากที่ลองเล่นดูนะครับ16เลเวลแล้วก็ ตอนนี้ขึ้นมาเลเวล16แล้วใช้เวลาไม่นานมากนะฮะประมาณครึ่งชั่วโมง40นาทีถ้าเกิดว่าเล่นไปตาม quest เรื่อยๆเนี่ยผมว่ายังไงก็ได้นะฮะ อ่ะมาในส่วนของกราฟิกกันดีกว่าครับกราฟิกของเกมนี้เนี่ยก็ทำออกมาในรูปแบบ 3D นะฮะเหมือนกับโยกังเวอร์ชั่น PC เลยนะฮะ แล้วก็รายละเอียดของภาพเนี่ยถือว่า ทำออกมาสวยครับทำมาสวยใช้ได้ ความลื่นไหลของเกมเนี่ยถ้าเกิดว่าคนใช้มือถือสเปคต่ำๆหน่อยอาจจะมีการกระตุกพอสมควรนะฮะกระตุกอยู่บ้างอาจจะลำบากซะหน่อยนะครับผมสำหรับคน อยากเล่นแต่ว่ามือถือเนี่ยสเปคไม่ถึงนี่ขนาดผมเช็คดูแล้วว่าผมไม่แน่ใจว่าไอ้กราฟิกเนี่ยมันปรับยังไงเพราะว่าภาษาจีนยุบยับไปหมด เอาละเดี๋ยวเรามาดูในส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของจุดที่ผมรู้สึกว่าดูแล้วมันยังไม่ประทับใจเท่าไหร่อันดับแรกเลยคือภาษาจีนฮะเพราะว่ามันยุบยับไปหมดเลยแล้วต้องงมหาเอาว่าโอเคเมนูนี้มันใช้อย่างนี้เมนูแบบนี้มันเป็นแบบนี้ คือ มันมองออกยากครับ ถ้าไม่มีไอคอนหรือไม่มีสัญลักษณ์อะไรบอกนี่เราต้องเดาเองต้องงมเองครับต้องทำความเข้าใจเอง ซึ่งเป็นอะไรที่ลำบากในช่วงแรกๆสำหรับคนที่ไม่รู้ภาษาจีน อย่างผมนะอย่างที่สอง ก็อย่างที่บอกครับว่ากราฟิกเนี่ยมันเป็นระบบ 3D ซึ่งผมคิดว่า มือถือมันควรจะรองรับได้มากกว่านี้ โดยเฉพาะมือถือระดับต่ำๆสเปคต่ำๆเนี่ยควรน่าจะรองรับได้ดีกว่านี้พอดูจากเทียบเท่ากับสเปคเกมแล้วก็เป็นสเปคเกมที่ดูไม่น่าจะใหญ่มากนะฮะ อีกอย่างหนึ่งต่อมาในเรื่องของสิ่งที่ไม่ประทับใจอย่างหนึ่งคือสำหรับการบังคับฮะการบังคับของเกมนี้เนี่ยเวลาโจมตีใส่ monster หรือใส่ศัตรูเนี่ยมันโจมตีแล้วมันจะเล็งลำบากนิดนึงนะครับผมสำหรับคนที่ใช้ พวก Virtual Pad นะฮะซึ่งอันนั้นจะเป็นปัญหาหน่อย อย่างสมมุติในกรณีว่าเราอยากจะตีศัตรูด้านหลัง แต่เราดันโจมตีศัตรูด้านหน้า มันก็กระไรอยู่นะฮะซึ่งมันก็ไม่ใช่ อันนี้อาจจะลำบากหน่อยนึง เพราะฉะนั้นถ้าทางที่ดีก็คือควรจะเปิด auto ไว้ดีกว่า ซึ่งก็แน่นอนแหละถ้าเกิดคนเล่น auto ก็จะเคยชินก็จะชินไป มันก็จะไม่ได้ในเรื่องของการเคลื่อนไหวหรือ ทักษะในการเล่น ซึ่งทำให้ความสนุกมันอาจจะถดถอยลงไปบ้าง โดยรวมแล้วมันก็เรียกความเป็นโยกัง PC ออกมาได้พอสมควร เพราะว่ามันเป็น MMORPG ไง แล้วตัวมือถือเนี่ยก็ทำออกมาเป็น MMORPG เหมือนกัน ซึ่ง ดีครับ ถือว่า ตอบโจทย์คนเล่นโยกังรุ่นเก่าๆได้อยู่ ส่วนคนเล่นหน้าใหม่ๆเนี่ยสำหรับเกมนี้ผมบอกว่า น่าลองครับ น่าลอง ถือว่าเป็นเกมที่น่าลองมากๆ ก็ใครที่ชอบอะไรที่เป็นสไตล์นิยายจีนกำลังภายในนะครับ แต่เกมนี้จริงๆมันคือเอามาจากการ์ตูนของเกาหลีนะ ชื่อว่าโยกังนี่แหละนะฮะ ก็ไปลองกันดูได้นะครับผมสำหรับเกมนี้ก็แนะนำครับว่าเป็นเกมที่ 2 อย่างเลยคือคนชอบนิยายกำลังภายใน กับอย่างที่ 2 เลยคือ คนที่เป็นแฟนโยกังบน PC มาก่อนอยู่แล้ว ผมว่ารับรองว่าน่าจะถูกใจท่านไม่มากก็น้อยนะครับ ท้ายที่สุดนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม และก็อย่าลืมติดตามข่าวสารเกมมือถือหรือเกมใหม่ๆได้ที่ www.mustplay.in.th แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจนะครับผมเกมมือถือต้องเล่น mustplay.in.th เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับวันนี้ทีมงาน Mustplay ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่กับการ Review เกมน่าเล่นประจำสัปดาห์ในครั้งหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามทุกท่าน ขอให้โชคดีและมีความสุขกับเกมที่เรา Review นะครับ สวัสดีครับ